ดูตาสิลูก ตาหนูมันไม่เท่ากันนะลูก ฮะ ตาหนูไม่เท่ากันนะครับ ตาหนูเป็นแผลมาใช่ไหมลูก ตาไม่เท่ากันนะลูก ตาไม่เท่ากันก็หล่อใช่ไหมลูก หล่อไหมลูก หล่อไหมครับ น้องปอนตาไม่เท่ากันก็หล่อนะ ทำไมอะลูก วันนี้ไม่ตอบโต้เลยลูก วันนี้เป็นอะไรลูกไม่ตอบแม่ลูก ทำไมวันนี้ไม่ตอบแม่ วันนี้หนูเป็นอะไรลูก ดูตาสิเนี่ย ไม่ใช่ตาเขาโกรธนะ แต่ตาเขาเป็นแบบนี้ ตาน้องเป็นแบบนี้นะ ตาหนูข้างนี้มันจะกว้างออกใช่ไหมลูก ตอนนี้เป็นแผล เป็นแผลแล้วตาจะกว้างใช่ไหมลูก ตาจะกว้าง ตาข้างนี้จะปกติใช่ไหมลูก แล้วก็จะมีรูตรงนี้ใช่ไหมลูก มีรูตรงนี้ แผลเต็มหัวไปหมดเลย แผลเต็มหัวหมดเลยใช่ไหมลูก วันนี้อารมณ์ไม่ดีอ่ะลูก ไม่ตอบแม่สักคำเลย นะ แม่คุยก็ไม่ตอบแม่ลูก ทำไมอะลูก ทำไมอะครับ